ครับพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน กลับมาพ้อกันมื้อนี้ครับวันอาทิตย์ที่แปด พฤศจิกายนหกสามนะครับ วันนี้เป็น มาซอยกันจำอีกมื้อนึงนะครับเด้อ <laughs> ซอยกันจำหยังจะซอยกันจำหยัง จำว่ามื้อนี้พรุ่น องุ่นนะครับ แบล็คโอปออีกรอบนึงแล้ว ถ้าพรุ่นมื้อนี้นะครับพรุ่นมื้อนี้ มันก็สิไปสุก ช่วง วันวาเลนไทน์พอดีบวกลบนะครับบวกลบพอนับไปอีกประมาณหนึ่งร้อย ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ก็แปด แปด ตุลาแปดไอ้ธันวาแปดมกราแปดกุมภา นะครับแปดกุมภากับกับกับเป็นเก้าสิบมื้อบ่ครับเก้าสิบมื้อ ก็สิบวกไปอีกลบอีกบวกลบอีกสักสิบก็มื้อก็ สิบสี่กุมภาพอดีเนาะวันวาเลนไทน์ <laughs> มาถ่ายรูปกับองุ่นงามๆครับ ก็คิดว่าสะสม ได้ระดับหนึ่งครับ สังเกตง่ายๆว่าถ้าสะสมดีนะครับมันจะมีหยดน้ำไหลออกมาสิครับมองเขาต่อให้ตัดนี่ครับ ครับน้ำคือน้ำอาหารของเขานั่นแหละครับเขาสิไหลถิ่ม ก็เสียดายบ่เสียดายแต่ไหลถิ่มไหมครับว่าแล้วเขาก็สิหยุดไหมครับเขาก็สิเศร้าไหลเขาก็สิ รีบ ผลิตตาดอกออกมา อาจจะเป็นตาดอกหรือตายอดซื่อๆก็ได้เพราะว่าเขายันเขาตายเขายันเขาตายเวลาเขาพุ่งเขาตัดถิ่มนี่ครับตัดทิ้งสินะครับ เขาก็สิแตกยอดออกมาคือตัวนี้นี่ครับแตกยอดกำลังแตกยอดออกมา นี่ครับหยดน้ำมีอยู่ทุก มีอยู่ทุกงาเลยครับ น้ำใสๆนะครับ น้ำใสๆไหลออกทางตา ก็มาซอยกันจามไว้ครับเพราะว่า ก็ตั้งใจไว้ว่าสิเฮ็ดให้ออกสั่งจังร้อยกับไอ้วันกับร้อยกระทง ไอ้ วันวาเลนไทน์เนาะเขาจึงหามือหาโอกาสกันมาถ่ายรูปกับองุ่นสวยๆจูงแขนกับคนหักคนยุงกัด <laughs> ครับ เป็นองุ่นแบล็คโอปออ่า งวดที่แล้วที่ผ่านว่างมาว่างหันนะครับช่วงลอยกระทงเนี่ย ได้ขายได้แค่ครึ่งเดียวแต่ลอกนี่เราที่เหลือเน่าถิ่มเบิดครับ เน่าถิ่มเบิดเลยนะครับเพราะว่าฝนมันตกอันนี้ไปจากนี้ไปมันสิเข้าฤดูหนาวครับฤดูหนาวก็คาดว่าน่าจะได้ผลดีอยู่คือคืองวดที่แล้วก็เขาทาครับเขาทาได้นี่ครับน้ำน้ำเขาที่ซึมออกมาตรงที่แผลที่เขาตัดไหมครับ คืออาหารอาหารที่เขา ที่เขาสะสมไป แล้วก็ ก่อนก่อนพอเขาตัดพุ้นเสร็จแล้วอัดน้ำให้เปียกนะครับว่าอัดน้ำให้เปียกเลยเปียกโชกแล้วก็ หยุดน้ำไม่ต้องให้น้ำบ่นี่งดน้ำ งดน้ำจนกว่าจะมีช่อมียอดออกมาพร้อมกับช่อดอกครับ คือถ้าเขาให้น้ำหลายๆนี่ ยอดเขาช่อดอกสิกลายเป็นมือเป็นหนวดสิบ่กลายเป็นสิบ่เป็นดอกครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้อย่าให้งดน้ำให้งดน้ำนะครับสำคัญให้งดน้ำลองเบิ่งครับผู้ใดที่กำลังไปเฮ็ดองุ่นอยู่ช่วงที่พูดใหม่ๆอย่าเพิ่งให้น้ำครับ ให้มันออกดอกให้มันเห็นช่อดอกกันจังให้น้ำครับ มันมันบ่ตายง่ายนะครับเพราะว่าไออาหารเขามีอยู่แล้วเขากินเขาอาหารเขาอยู่ในต้น แล้วก็ที่เขาคนน้ำไปมื้อนี้ครับก็อีกได้เป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์ครับ ครับสวัสดีครับขึ้นฮอดสุภูสุคนนะครับเด้อสวัสดีครับ